คุณผู้ชมคะเหตุการณ์ของทหารไทยที่เหยียบกับระเบิดจนได้รับบาดเจ็บตามแนวชายแดนมีคำยืนยันจากกองทัพแล้วนะคะว่านี่เป็นทุ่นระเบิดใหม่ค่ะซึ่งถ้าเป็นเช่นนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นการละเมิดปฏิญญาร่วมด้านของนายกรัฐมนตรีก็มีท่าทีออกมาตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วและล่าสุดได้สั่งอนุมัติสั่งการให้กระทรวงกลาโหมค่ะระงับสี่ข้อตกลงระหว่างไทยกับกัมพูชาและเตรียมบินไปเยี่ยมกับทหารที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ เช้าวันนี้ก่อนที่จะมีการประชุมครม.นายกรัฐมนตรีได้เรียกประชุมด่วนสภาความมั่นคงแห่งชาติค่ะเพื่อเตรียมพิจารณาแนวทางปฏิญญาสันติภาพชายแดนไทยกัมพูชาและกำหนดท่าทีของไทยต่อสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะโดยระบุค่ะว่าจะแถลงรายละเอียดอีกครั้งหลังจากการประชุมครม.ซึ่งก่อนหน้านั้นค่ะหลังจากที่กองทัพภาคที่สองมีรายงานถึงเหตุการณ์กำลังพลที่เหยียบกับระเบิดบริเวณห้วยตามาเรียอำเภอกันทรรักษ์จังหวัดศรีสะเกษจนได้รับบาดเจ็บในช่วงที่กำลังมีการลาดตระเวนบนเส้นทางที่ใช้อยู่เป็นประจำนะคะ ทางด้านของตำรวจพิสูจน์หลักฐานจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บึงละมูก็ได้เข้าไปพิสูจน์จุดเกิดเหตุหลุมระเบิดชิ้นส่วนทุ่นระเบิดซึ่งหลักฐานโดยคร่าวๆเนี่ยนะคะก็สรุปได้นะคะว่าเป็นการลักลอบเข้าไปหรือถอนลวดหนามและเข้าไปวางทุ่นระเบิดใหม่ในเขตไทยนั่นเองทางด้านกองทัพค่ะก็ยืนยันว่าการกระทำดังกล่าวแสดงออกถึงความไม่จริงใจในการลดความขัดแย้งระหว่างฝ่ายกัมพูชากับไทยและสะท้อนถึงความเป็นปรปักษ์ระหว่างกันซึ่งขัดต่อปฏิญญาร่วมที่ได้ลงนามกันไว้อย่างชัดเจนและแน่นอนว่านี่ส่งผลกระทบต่อท่าทีของฝ่ายไทยและข้อตกลงต่างๆอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ หลังจากทราบเรื่องนี้ค่ะเมื่อวานนี้นายอนุทินนายกรัฐมนตรีก็เห็นด้วยและพร้อมที่จะสนับสนุนให้กระทรวงกลาโหมระงับการปฏิบัติตามข้อตกลงสี่ข้อกรณีลงนามความสัมพันธ์ไทยกัมพูชาที่ลงนามความสัมพันธ์ร่วมกันไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนกว่าจะมีความชัดเจนและหลังประชุมครม.เสร็จสิ้นนะคะก็จะบินด่วนไปเยี่ยมทหารที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
มันเป็นการ ปฏิบัติของฝ่ายกัมพูชาซึ่งไม่เคารพนะครับ ผลการ ลงนามในปฏิญญานะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ที่ผ่านมา เพราะฉะนั้นผมได้ ขออนุมัตินะครับ ท่านผู้ท่านนายกรัฐมนตรีว่าขอให้หยุดนะครับการปฏิบัติตามปฏิญญานี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ได้หนังสือประท้วงเนี่ยได้ทำมาตามลำดับแล้วนะครับผ่านไปยังกระทรวงต่างประเทศและจะมีการตรวจสอบนะครับอีกต่อไปถ้าพบว่าเป็นท่าทีที่ ลุกล้ำอธิปไตยแล้วจะต้องมีการปฏิบัติที่มากกว่านี้
ณตอนนี้ก็ต้องถือว่า หยุด จนกว่า จะมีความ ชัดเจนแล้วก็ตอนนี้ก็ต้อง ต้องเรียนว่าผมก็จะแจ้งไปยัง กระทรวงกลาโหมและกระทรวงต่างประเทศว่าต้องทำตามสิ่งที่ประเทศไทยต้องการเท่านั้น สิ่งที่มันเกิดขึ้นนี้ทำให้ความเป็นปฏิปักษ์ที่เราคิดว่ามันจะลดลงไป ต่อภัยความต่อความมั่นคงของชาติมันไม่ได้ลดเมื่อมันไม่ได้ลดเราก็ดำเนินการอะไร นอกเหนือจากนี้ไม่ได้นะครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับทุกอย่างต้องหยุดครับ
ส่วนคำถามสำคัญที่สังคมกำลังตั้งคำถามเวลานี้นะคะก็คือกรณีของคำสั่งหยุดยิงจากเหตุการณ์ปะทะชายแดนไทยกัมพูชาซึ่งประเด็นนี้แม่ทัพกุ้งก็พูดทิ้งนัยยะไว้ว่าไม่อยากรื้อฟื้นอดีตหรือพาดพิงใครค่ะ
มันก็โยงไปถึงว่าทำไมแล้วช่วงแรกมีกระแสอะไรต่างๆ ผมก็โน้มไปมันก็เป็นเรื่องปกติที่ในห้วงรบกันวันแรกอาจจะสับสนหลายๆอย่าง ผมก็ยืนยันณเวลานี้ว่าเรา ไม่ควรไปพูดถึงเรื่องอดีต ก็ขอยุติการไป พาดพิงซึ่งซึ่งมันไม่ได้เป็นเรื่องที่มีประโยชน์ต่อสังคมไทยในอนาคต ซึ่งทุกท่านก็ได้ทำหน้าที่ ตัวเองอย่างดีที่สุดแล้ว มันผ่านมานานแล้วนะครับ ก็เราเริ่มต้นใหม่ แล้วก็ให้กำลังใจผู้ที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ จะเหมาะสมกว่านะครับ ก็ที่พูดวันนั้นที่ปฐมอโศกนั้นเป็นคำถามพี่น้องถาม นะครับ แล้วก็เราเราไม่ไม่ต้องการที่จะรื้อในอดีตขึ้นมา
นั่นเป็นเสียงสะท้อนนะคะเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่เหตุการณ์การปะทะกันของกำลังทหารไทยกัมพูชาในช่วง หก ชั่วโมงแรกในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด ซึ่งก่อนหน้านี้ค่ะแม่ทัพกุ้งเคยบอกเอาไว้นะคะว่าถ้าหากเปิดเผยชื่อเจ้าตัวที่ถูกเปิดเผยชื่อน่าจะต้องเดือดร้อนแต่ว่าล่าสุดทางแม่ทัพกุ้งหรือว่าพลโทบุญสินพาดกลางก็ปฏิเสธที่จะชี้แจงรายละเอียดของคนที่ออกมาใช้คำสั่งหยุดยิงจากเหตุการณ์การปะทะกันของกองกำลังทหารไทยกัมพูชาค่ะโดยยืนยันนะคะว่าคนที่ออกคำสั่งหยุดยิงไม่ใช่ทั้งนายภูมิธรรมเวชยชัยซึ่งขณะนั้นนั่งอยู่เป็นเก้าอี้รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีไม่ใช่ทั้งพลเอกณัฐพลนาคพนิชรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะของกำกับดูแลกองทัพและไม่ใช่พลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดในฐานะของผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการสั่งการการทหารและชี้แจงนะคะว่าไม่ควรพูดถึงอดีตและขอให้ยุติการพาดพิงเพราะว่าไม่ใช่เรื่องที่ก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมค่ะ